สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมโครงการนะครับ The Origin รัชดาลาดพร้าว ซึ่งอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที รัชดานะครับ วันนี้เราขอขอบคุณบริษัท Origin จำกัดมหาชนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจบริษัท Excella Furniture and Design ในการผลิตและก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์สำหรับโครงการนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ สองร้อยแปด ยูนิต เราได้ดำเนินการผลิตแล้วก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ที่โครงการนี้เป็นอันจบสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมว่าในแต่ละ type ของห้องพักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เชิญติดตามได้เลยครับ ครับ เรามาดูห้องแรกนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง One Bedroom ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ งานของเฟอร์นิเจอร์ของทางบริษัท Excella Furniture เนี่ยเราได้มีการทำเฟอร์นิเจอร์ ในส่วนของทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวสเปคของที่นี่เนี่ยหลักๆก็คือตัวไม้ที่เราใช้เนี่ยจะใช้เป็นไม้ particle เคลือบผิวเมลามีนเกรด อี วัน นะครับ เรามาดูตัวแรกกันเลย อันนี้คือเป็นตู้สำหรับใส่รองเท้านะครับ ซึ่งภายในก็จะมีที่ใส่ร่มแล้วก็ใส่สามารถใส่รองเท้าได้นะครับ แล้วก็วัสดุหน้าบานก็คือจะใช้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องไว้สำหรับใส่เก็บของนะครับ มีส่วนของ consumer unit ที่อยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ ตู้สำหรับวางทีวีซึ่ง ได้มาขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ก็สามารถวางทีวีได้ถึงเกือบ ห้าสิบ นิ้วเลยนะครับ ฟังก์ชันก็คือมีบานเลื่อน เพื่อที่จะใส่ของสามารถปิดเพื่อความเรียบร้อยได้ด้วยนะครับ ครับ ในส่วนของห้องนอนของห้องนี้นะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเราเปิดมาดูข้างในนี่ก็จะเป็น ชั้นสำหรับวางของ แล้วก็มีราวแขวนเสื้อ แล้วก็มีส่วนของลิ้นชักนะครับ ที่สามารถเก็บของได้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนของเรานะครับ ซึ่งเตียงนอนเนี่ยก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันให้กับลูกค้าก็คือเราทำลิ้นชักอยู่ที่ด้านข้างของตัวเตียงนะครับ สามารถเปิดลิ้นชักตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ของที่เราต้องการจะเก็บไว้ในนี้ได้ ครับ เราก็มาดูต่อสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นที่โล่งระหว่างห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมุมที่เราสามารถจะเพิ่มฟังก์ชันในส่วนอื่นได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นโต๊ะทานอาหารตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันเลยดีกว่าครับ ตัว top หิน ของที่นี่จะใช้หินสังเคราะห์นะครับ ส่วนของด้านบนนี้ก็จะเป็นถาดไว้สำหรับใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้อนหรือว่าทัพพีต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีที่ใส่ไมโครเวฟ แล้วก็เป็นลิ้นชักอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ใช้ระบบรางลูกปืนแบบ soft close ของคาเฟเล่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตู้ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ที่อยู่ใต้ซิงค์นะครับ ก็เป็นบานพับ soft close เหมือนกันนะครับ ส่วนตู้บนเนี่ยตู้ที่ทำจากไม้ particle เมลามีนนะครับ ขึ้นมานิดนึงก็คือในส่วนของ กล่องที่ไว้ใส่ทิชชู่นะครับ เราสามารถใส่ทิชชู่ลงไปในนี้ได้ แล้วก็เราสามารถที่จะดึงทิชชู่ออกจากด้านล่างของตู้นี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพื่อความสะดวกในการใช้งานด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องถัดไปกันดีกว่าครับ